กราบเท้ากราบตีนสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมในเกม One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเล่นนะครับ อีเวนท์ที่น่าจะทำให้ทุกคนปวดหัวหัวร้อนหัวไฟนะครับผม แล้วก็หัวร้อนนะครับ บางครั้งก็มึนจนสลบลงไปต้องเรียกรถพยาบาล admit ที่โรงพยาบาลนะครับ คืออีเวนต์นี่ Thiller Bark ที่หลายคนรอคอยนะครับผม นี่ครับ เป็นด่านที่เล่นและปวดหัว เล่นยากมาก คือแบบ เล่นแล้วมันไอเนี่ยหัวร้อนอะเข้าใจไหมทุกคน ผมติดอันดับไหมป๊าดไม่ติดแน่เลย นั่นไง คุณไม่ติดอันดับ ก็คือเป็นอีเวนท์ที่งงมากๆครับว่ามัน เอ้ย มันเล่นยังไงวะ ที่มันเล่นแบบนี้หรือเปล่าวะ คือแบบผมไม่เข้าใจไง คือแบบมันมีอยู่สองด่าน มันมีด่านเดียวแต่มันมีอยู่ข้างหน้าปราสาทกับข้างบนปราสาทนะครับ ข้างในปราสาทนั่นแหละ แล้วก็เป็นให้ยึดธงนะครับ ก็หลายคนเรียกร้องว่าหัวร้อนกันนะครับผม มีหลายๆช่องมาทำคลิปเล่นเกมเล่นด่านนี้ครับ เช่นพี่ไอปอครับ เอ็กซ์ ไนน์ เนี่ยครับ ก็มาทำคลิปหัวร้อนเพราะลูกทีมไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ มันเป็นตัวถ่วง ครับแบบโปรด auto play แล้วมันไม่หลุดไงใครเปิดเพลงนี่วะสงกรานต์ทุยลอยกระทง วันนี้วันลอยกระทงครับสุขสันต์วันลอยกระทงนะครับทุกท่านนะครับ แล้วก็ฮาโลวีนนะครับ ก็วันนี้ก็จะเออแบบขอขอขิงหน่อยนะ ตัวใหม่นะครับอุ้ย Crocodile Impel Down ทุย Crocodile The Paramount War เออสงครามสุดยอด ที่คลิปที่เอารีวิวเกโคโมเลียขี้ชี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 ใครจำได้มั่งนะครับ อันนี้เป็น Crocodile นะครับ ผมก็เล่นแล้วมันก็ถือว่าโหดนะครับ แต่เล่นยากนิดนึง แต่โหดนะครับ skill หนึ่งไม่ค่อยโดนครับ skill หนึ่งเล่นยากมาก มาวิบอทสามคนหนึ่งว่ะ Crocodile ตัวนี้ก็ขอพูดหน่อยนะ ก็เข้ามาในสายวิ่งสีเขียวนะครับ ก็น่าจะตกใจอ้าปากหวอนเลยทีเดียวครับ เพราะ Crocodile สองตัวที่แล้วนะครับ เป็นตัวสายโล่นะครับ เอ้ยอยู่ไหนวะธง และซึ่งมันตีช้ามากๆครับ กลับกันครั้งนี้ ทั้งตีช้าทั้งวิ่งช้า กลับกันครั้งนี้กลับกลายมาเป็นสายวิ่งตีเร็วขึ้นนะครับแถมวิ่งเร็วขึ้นเพราะเป็นสายวิ่งไงทุกคนอาจจะเหวอทีเดียวนะครับทำไมเหมือนผมเล่นอยู่คนเดียว อ่ะเฮ้ย ก็ด่านนี้เป็นด่านชิงธงครับนึกถึงวาโนคุนิเอาไว้เออ วาโนคุนิ ด่านวาโนะอะไรเอ้ยเอ้ยโมเรียมาว่ะ โอ้ ไม่นะไม่นะ ไม่กลัวไหมไม่กลัวนี่เซโบ มันนานมากครับ skin นี้ บึ๊บโดนฟาดหน้าเต็มๆโมเรีย มันดึงมาฟาดด้วยนะเขาก็ได้ตัวนี้โคตรโหดแม่ง skin แม่งดึงมาฟาดด้วยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บึ๊บบึ๊บ มันลากมาตีเลยอะแม่งโคตรซาดิสเลยเวน ช่วยทีมก่อนนะ ฉันช่วยเว้ยฉันช่วยนี่ หนึ่งตัวไปแล้ว โอ้ย เล่นดีๆหลบดีๆครับเขาก็ได้ตัวนี้ เล่นไม่ยาก แต่ถ้าเล่นไม่เป็นก็เล่นยากอยู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตายแตกหนึ่ง คูม้าอยู่ปะคูม้าอยู่นี่มา โอ้ บึบโอ้ยกระเด็นกระเด็นเลย คูม้าเนี่ยยึดธง มายึดไม่ทันหรอก เจ้ายึดช้าเกินไป จะตายแล้วหมดเวลาก่อนโอเคชนะห้าพันห้านะครับ ยังไม่ถึงสามนาทีครับห้าพันห้าดูชนะห้าศูนย์ด้วยไงเก่งมากเขาก็ได้ครับและนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของด่านนี้ครับผม ก็เป็นด่านที่สนุก แต่ถ้าเกิดก็ชวนหัวร้อนได้เหมือนกันนะแต่ยังไม่เท่าคูดแบทเทิลไง ค่าสามดึงสามเป็นไงล่ะ เป็นไงตั้งไทเทิลด้วยว่าอะไรอะครับ ชื่อสาเล้ง ป่ะ เป็นไอดีของผมนะครับ ไอดีที่เคยถูกผมกับพ่อเมินไปครั้งหนึ่งครับเกือบสามสี่เดือนไม่เล่นเลยตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยไอดีเนี่ย เกือบเข้าเก็บของเดียวจนแรงตกไปอยู่ B บวกเอ้ย B ลบมาทุกคน คือมันจะ C บวกแล้วอะ แล้วก็ใช้โซโลจูโร่หกดาวเวลร้อยบูทสองไต่ขึ้นมาถึงนี่ครับ คะแนนสูงสุดใน ไอ ดี นี้นะครับที่เคยเล่นในลีกก็คือ เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหมือนผมเคยจับภาพไว้อยู่นะครับแต่ก็ลบทิ้งไปแล้วคือเกือบหมื่นแล้วนะครับผม เอาล่ะมาแล้ว ตานี้นะครับก็เป็นเออ ก็เดี๋ยวจะมาดูดีกว่าครับ ครั้งนี้น่าจะยากอยู่นะมีแชงคูดสองแชงแขนเดียวครับแต่เขา เขาแพ้สีผมไง ผมชนะสีเขา ก็น่าจะเล่นรับมือง่ายอยู่แต่ก็มียากๆอยู่ครับเพราะแชงคูดตัวนี้มันมีเคาน์เตอร์ แต่ถ้าหลบนี่ก็ดีเลยครับถ้าหลบได้เนี่ย หลบพ้นนี่แจ๋วเลย ฝั่งผมบอทสองตัว นะครับ เดี๋ยวดูฝั่งเขามีบอทไหม เฮ้ยบอทสองตัวเหมือนกันเว้ยโลโลโนมิอันนี้คนหรือบอทไม่แน่ใจ แต่สูสีกันอยู่เว้ยตอนนี้ครับ แต่ผมมองในหลักสายวิ่งนะ ผมว่ามันก็วิ่งช้าอยู่นะ ถ้าไปเทียบกับสายวิ่งตัวอื่นนะครับ ผมว่าคอคโคไดตัวนี้ก็ยังวิ่งช้าอยู่นะ แต่ก็อาจจะวิ่งเร็ว นะครับ ฟาด มาพี่ช่วยนะไอ้หนูเซเวอร์ เฮ้ยทำไม skin นี้มันนานจังวะชอบนะครับ เฮ้ยถ้ามีเวลร้อยนี่แจ๋วเลยครับ ตัวนี้ก็ น่าจะซื้อรหัสดองเพชรมาเปิดนะ สองพันเพชรซื้อไปเลย สองพันแปด สองพันเก้าเพชรเนี่ย ซื้อมาเปิดให้เวลร้อยไปเลย ได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันนะครับ ตัวดีๆอ่ะ เก็บเอาไว้ให้มันเชยนะฮะ เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนเราจะตายหลบหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอ้แตกหนึ่ง ให้แม่ออกลงนะให้แม่ แหมมึงรวมใจกันเพิ่มเลือดธงชนะ เดี๋ยวขอยึดก่อน จริงๆไนท์แมร์ผมก็เวลร้อยนะ ผมเคยรีวิวหรือเปล่าแต่ไอดีนี้เอ้ยไม่ใช่ อีเวนต์นี้เขาจะปรับเลเวลตัวละครที่เล่นให้เป็นเวลแปดสิบทุกตัวนะครับ ไม่ใส่เหรียญ ไม่เพิ่มอัพ boost หรือเปล่า น่าจะอัพให้ถึงแค่ boost หนึ่งตันเฉยๆนะ เอาเออ เออ รับประทานนะรู แปดเล็กสิบเปอร์เซ็นต์เลื่อนลงมาเหลือเก้าแล้ว นี่ก็ดีกว่า เราจะตายแล้ว อ้อ เก่งนักเหรอมึง ต้องตั้งใจเล่นและด่านด่านนี้ อีเวนต์ด่านนี้ครับ ยึดไว้ก่อนก็ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ มันไม่ใช่ด่านแบบตีครับ มันเป็นด่านยึดนะ ถึงได้มีหกธงแล้วหกเสาให้ยึด เอ้ยห้าเสาเนี่ยก็เหมือนเดิมนี่หว่า อ๋อ ไม่ใช่ด่านแบบทอนออฟเทสเซอร์นี่ ไนท์แมร์จัดการต่อได้ไหมเนี่ย จะไปยึดธง โอ้ ไนท์แมร์ โอ้ แพ้แล้วตานี้ตายแล้ว แพ้แล้ว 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 โอ้ เป็นไรไม่เป็นไร มีแพ้มีชนะ เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ ประเทศไทยต้องชนะ ปุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวได้โดนเข้าตารางวันนี้ ก็นะครับ วันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ น่าจะมีแค่นี้ครับ เล่นให้ดูแค่สองตานะครับ ก็ ด่าน Thiller Bark นะครับ ผมเห็นว่ามัน แป๊บนึงนะผมประมวลไว้แล้วว่ามันก็สนุก ถ้าเต็มสิบนะฮะ ผมให้ประมาณ เออ เอาเดี๋ยวเออทำไม ผมให้ เก้าจุดห้า แล้วกันนะครับ เพราะว่าด่านมันก็ยังมีมึนๆอยู่นะครับ เก้าจุดห้า นะ ให้สิบเลยดีกว่า เออ ถ้าเล่นเป็นนะครับ มันจะเล่นง่ายครับ ให้สิบเต็มสิบนะครับ อ่า อีเวนต์นี้ ถ้ามีอีเวนต์ใหม่อีกก็ จะมาถ่ายคลิปรีวิวให้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีอีเวนต์อะไรเข้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พรุ่งนี้นะ เออ